เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูวันนี้ของเรานะคะ พร้อมเสิร์ฟผัดสปาเกตตี้ซอสทะเลน่าทานมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมนูรายการอาหารสปาเกตตี้ผัดซอสทะเลนะคะ วัตถุดิบในวันนี้ก็จะมีเส้นสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็จะมีกุ้งปลาหมึกล้างหั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นผัก3สี จะมีแครอทนะคะ สีส้ม สีเหลืองก็จะเป็นข้าวโพด สีเขียวก็จะเป็นถั่วลันเตาหรือถั่วแระญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นข้าวโพดอ่อนนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะเป็นซอสพริก แล้วเราก็จะใช้ เนยผัดในการผัดซอสวันนี้นะคะ จะเพิ่มความหอมอร่อยเข้มข้นนะคะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมัน แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ วัตถุดิบจะมีเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนการต้มเส้นสปาเกตตี้ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ส่วนในขั้นตอนต่อไปเราเตรียมเทน้ำนะคะ เข้ามาในหม้อ เทอยู่ประมาณ สัก ทั่ว 5 ml นะคะ ดูอีกทีนะคะ ใช้น้ำปริมาณเส้นเท่ากับว่าถ้าเราใช้น้ำเยอะ เส้นก็เยอะนะคะ แล้วก็นะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ เพิ่มรสชาติในการต้มเส้น เพราะเส้นของเรามันจะ จืดนะคะ เพิ่มรสชาติเข้าไปในเส้นนิดนึงนะคะ แล้วก็จะใช้ น้ำมันนะคะ น้ำมันโรยลงไปนิดนึง เพื่อเวลาเราต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะ เขาจะ ลื่นนะคะ ไม่ติด จะทำให้เส้นสวยน่าทาน ใช้ไฟนะคะ ประมาณปานกลางก่อนนะคะ ให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดเราก็นำเส้นลงไป นำเส้นลงเข้าไปนะคะ วางเส้นเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆหดตัว แล้วก็ไม่ต้องงอ ไม่ต้องหักนะคะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆลื่นลงไปนะคะ ใจเย็นรอแป๊บนึงค่ะ เร่งไฟนิดนึงนะคะ เพิ่มไฟนิดนึง เร่งให้เขาเดือดเร็วนิดนึง ใช้เวลาในการต้มนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ แล้วแต่ เพื่อนๆชอบเส้นนิ่มหรือว่าแบบกรุบๆนะคะ ค่ะ เริ่มลื่นเริ่มนิ่มแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็ คน รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเส้นของเรานิ่มแล้วก็เรามาคอยทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ เรา ต้มเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำเส้นขึ้นจากน้ำ นะคะแล้วก็เดี๋ยวในส่วนขั้นตอนต่อไปเราจะลวก ข้าวโพดอ่อนที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นะคะลวกให้เขาสุกนิดนึง เพื่อเวลาผัดจะได้กรอบๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวน้ำที่เราต้มเส้นสปาเกตตี้เสร็จนะคะน้ำร้อนตรงนี้เราจะเอามาลวก ต้มข้าวโพดอ่อนที่เราหั่นเตรียมไว้สักครู่นึงนะคะ ใช้น้ำเดิมนะคะ ต้มสักแป๊บนึงนะคะสัก 2-3 นาทีนะคะ ให้เขาเดือดอีกรอบนึงแล้วเราก็ นำข้าวโพดอ่อนที่เราลวกนี่ขึ้นมาเลยนะคะ ไปเตรียมในใส่ในขั้นตอนต่อไปที่เราจะผัดเส้นกันนะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะเรามาเตรียมผัดเส้นสปาเกตตี้กันนะคะใช้เนยนะคะในการผัดเพื่อความหอมแล้วก็รสชาติเข้มข้น ใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะระวัง พอเราใช้เนยลงไปเบาๆก่อนนะคะค่อยๆ แล้วก็นำกุ้งกับปลาหมึกนะคะที่เราเตรียมไว้ ลงมาผัดกับทางเนยนะคะ เนยกับปลาหมึกผัดรวมกัน กับ เครื่องตรงนี้ของเราความหอมความอร่อยคือเนยเขาจะเข้ามา ในส่วนของกุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะคะ ผัดให้สุกนะคะ หยอดน้ำเปล่าหยอดน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ แล้วก็เร่งไฟนะคะใช้ไฟกลางนะคะ ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้3สีกับข้าวโพดที่เราลวกไว้เมื่อสักครู่หนึ่งนะคะ นำลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเหยาะเกลือลงไปสักเล็กน้อยนะคะไม่ต้องมากนะคะ โรยให้เขามีรสชาติขึ้นมานิดหน่อยนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะคะ นำมันลงไปเลย ระหว่างที่เราใส่เส้นเสร็จนะคะตอนนี้เราก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ ซอสมะเขือเทศตรงนี้ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะที่เราเตรียมไว้ นำลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสพริกนะคะ2ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เบาไฟลงสักหน่อยนะคะใช้ไฟอ่อนหน่อยนะคะเพราะเมื่อกี้เราใช้ไฟกลางนะคะ ค่อยๆคนนะคะเดี๋ยวซอสเขาจะไหม้ เบาไฟลงมานิดนึงนะคะ มาแล้วค่ะ สีสันน่ารับประทานมากนะคะ กลิ่นหอมเนยซอสนะคะ กลิ่นหอมมากเลย สีสันน่าทานมาก ผัดคนให้เขาเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ ให้น้ำเขางวดลงนิดนึงทีนี้ซอสก็จะเคลือบเส้นสปาเกตตี้ของเรานะคะ เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนนะคะถึงไฟน้อยเลยค่อยๆคนนะคะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ สักนิดนึง เริ่มแล้วนะคะตอนนี้พอน้ำเขาเริ่มแห้งแล้วก็ เตรียมปิดไฟได้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันได้เลยค่ะสักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ น่าทานมาก กุ้งตัวโตๆนะคะปลาหมึกแล้วก็ผักสามสีของเรา เมนูนี้เด็กๆน้องๆหนูๆในบ้านชอบมากเลยค่ะ โอเคเป็นอันเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูวันนี้ของเรานะคะพร้อมเสิร์ฟผัดสปาเกตตี้ซอสทะเลน่าทานมากค่ะ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ